สวัสดีครับพบกันเลยนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำนะครับเครื่องอบนะครับรุ่นโปรนะครับรุ่นโปรก็คือจะมีขนาดนะครับสามสิบคูณห้าสิบเซนนะครับนอกจากรุ่นโปรแล้วจะมีรุ่นธรรมดานะครับที่ขนาด สามสิบคูณสี่สิบเซนนะครับเพิ่งขนาดเป็น A สาม นะครับแต่ว่าราคาจะถูกกว่านะครับอันนี้มาดูในรุ่นในส่วนของรุ่นโปรนะครับก็คือจะมีตัวตั้งความร้อนตรงนี้นะครับ อ่าวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยกดหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งความร้อนที่ต้องการนะครับ ความร้อนยิ่งมากยิ่งเวลาในการอบยิ่งไวนะครับแต่ว่าต้องดูงานแล้วด้วยว่ามันจะไหม้ไหมนะครับปกติ อันนี้ผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าจะใช้งานต่อก็กดอันล่างนะครับ อ่าแบบนี้เสร็จแล้วนะครับส่วนตัวจับเวลาเนี่ยก็จะเป็นตัวแยกเหมือนตัวรุ่นธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็มีตัวบอกอุณหภูมินะครับรุ่นรุ่นรุ่นแรกจะเป็นตัวหมุนเอานะครับก็วิธีการอบก็ เราก็หยิบฟิล์มมานะครับ ใส่เข้าไป อ่าเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะอบได้ไวกว่าใช้นะครับเครื่องรีดร้อนอบนั่นเองนะครับอ่าเราใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่าเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ปิด เมื่อเราปิดเสร็จก็มากดตัวนับเวลานะครับ อ่าประมาณสองนาทีแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้กดเป็นหน่วยเป็นนาทีอันนี้หน่วยเป็นวินะครับเราจะตั้งกี่วิก็กดจะตั้งเป็นนาทีก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเครื่องรีดในปัจจุบันก็คือเขาจะมีเทฟลอนติดที่ตัวเตานะครับทำให้การอบใช้เวลานานทำให้เราเสียค่าไฟเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็รอนานนะครับถ้าลูกค้าต้องการอบไวขึ้นก็ถ้าไม่ได้ซื้อเครื่องโรยกาวแล้วอบอัตโนมัติเนี่ยก็ใช้เครื่องอบแทนนะครับโดยเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ อ่า เนี่ยรอแป๊บนึงนะครับเราในช่วงการอบเนี่ยเราสามารถเปิดมาดูได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ยิ่งความร้อนเยอะเท่าไหร่อันเนี้ยได้แล้วอันนี้นาทีเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้สองนาทีแสดงว่าความร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบในนาทีเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ่าความร้อนดีอันนี้ คือก่อนถ่ายเนี่ยผมไม่ได้ลองนะครับ เนี่ยได้งานประมาณนี้นะประมาณนาทีเดียวนะครับ อาจจะลดเหลือหนึ่งร้อยสิบก็ได้เพราะว่าดูแล้วก็จะมีรอยย่นนะครับเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะครับอาจจะลดสักเหลือหนึ่งร้อยสิบนะครับเวลาเหลือนาทีครึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานสีดำนะครับงานสีดำเยอะๆเนี่ยให้ลดความร้อนลงเหลือสักร้อยหนึ่งเหลือแปดสิบอะไรเงี้ยครับพองานสีดำถ้าความร้อนมันสูงไปเนี่ยงานมันจะเป็นจุดๆนะครับก็นะครับ เครื่องถูกออกแบบมาให้ให้ทำเขาเรียกใช้อบโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือจะมีแผ่นความร้อนอยู่ด้านล่างนะครับ รองรับได้ถึงขนาด A สาม บวกนะครับ หรือ สามสิบ สามสิบสามคูณห้าสิบเซนนั่นเองนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ได้จนล้นออกมาตรงนี้เลย เพราะว่าลักษณะของเขาก็คือจะเป็นเตาอบนะครับ แม้ไม่มีแผ่นความร้อนอยู่ด้านนอกตรงนี้ก็สามารถอบได้ก็คือวางได้แบบนี้เลย อ่าเนี่ยครับแล้วก็ปิด แล้วก็ปิดมาก็อบได้เหมือนกันนะครับ ความร้อนมันก็จะกระจายไปทั่วเตาอบอยู่แล้วนะครับทำให้ชั่วทั่วงานนะครับ เมื่อเสร็จเราก็ เอางานตัวนี้ไปรีดได้เลยนะครับ ไปคว่ำรีดกับตัว งานที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็เครื่องอบแยก ก็จะดีตรงที่ว่า ทำงานไวนั่นเองนะครับ ไม่ต้องมารอตัว เหมือนเครื่องรีดนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ เตาอบนะครับ ไม่ต้องการเครื่องโรยหรือต้องการแบบไม่ต้องยืนเฝ้านะครับ ก็เป็นเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ม้วนเก็บนะครับระบบระบบตัวโรยกาวเนี่ยก็จะโทษทีครับลิ้นพันกัน ก็จะโรยกาวนะครับ ตีกาวแล้วก็ดึงมาอบ แล้วก็ม้วนเก็บนั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องอบก็แอดไลน์ได้ที่ แอท ฟิกอิง นะครับ สวัสดีครับ
วิธีหาคลิปต่างๆของ Fix Ink Channel นะครับ ก็ กดที่ช่อง Fix Ink นะครับ แล้วก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วเราก็ กดสิ่งที่เราต้องการไปนะครับ เช่น ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันคลิปนะครับ ในช่องจะมีเยอะมากนะครับ อาจจะหาไม่เจอนะครับ DTF อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ จะได้หาได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ